แก้วเคยนั่นนี่ทาเป็นไก่ทั้งหมูหมาปูปลาและก็น้ำมาเต็มตึงตารางเฮือนหมู่เจ้าเด้อมีคนเวียนมาซื้อสินค้าเอามือละกะตากะตาให้ร่ำให้รวยให้ถึงหวยพัฒนางวดละแปดร้อยล้านโดนมีการนำเงินผู้เด้อเท่านี้เด้อ เอาซาซาซา
จำนวนเก้าฐานด้วยจานเลยเชิญ
ตอนนี้ก็ทางทีมงาน บ่าวเตียงทองออกไปต่างหน้าเนาะ
เชิญเชิญเรียนแถวจาน
ออกไปหับใบย่องยอแม่นบ่สาวแก้ว
แม่น มันจะไปหาใบย่องยอ
เอ้ยลูกสาวบ่าวเตียงนี่เนาะ
น้องวิวดี้นี่
ติดพอขนาด
จับพอเลย
สีภรรยาเพิ่นก็มาร่วม
อืม
งานนำมื้อนี้เนาะ ก็ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าเด้อเนาะพอกับสว่างตอนนี้ก็ยังอยู่ในงานเปิดโรงเรียนอยู่เนาะ
น้องบิวดี้ก็เป็น
ยังบ่จบได้จาน เป็นกินเกียรติขึ้นมอบขอเรียนเชิญท่านบุญหลาห้องเจ้าเมืองผู้ชี้นำเวียกวัฒนธรรมสังคมขอเรียนเชิญ
เพิ่นกำลังมอบใบย่องยอพี่น้องเนาะ ให้กับอ่าผู้ที่ อ่ามาร่วมซอยสร้างโรงเรียนแต่ว่าเพิ่นบ่ได้มาแต่ก็ได้เอา ทีมงานสายบุญพี่น้องเนาะตางหน้า เพิ่น
เลยในโรงเรียนไปรับได้ ถ่ายรูปร่วมกันจัน
แล้วก็ถ่ายรูปกัน เออ เรียบร้อยเนาะ
เจ้า
บอกอ่า
เพิ่นก็ บ่าวเตียงให้ทีมงานสายบุญออกไปรับใบย่องยอแทนผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นเพิ่นบ่ได้มาร่วมงาน
จะเชิญพักผ่อนเนาะ เจ้าเพื่อให้พิธีการเปิดนำใช้โรงเรียนมีความหมายความสำคัญและเป็นเข็มชี้ที่โรงเรียน
แขกมาร่วมงานมื้อนี้ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ
ต่อไปขอเรียนเชิญท่านอุ่นหลาภูวงลินทาห้องเจ้าเมืองอาจสะพังทองผู้ชี้นำ กลุ่มวัฒนธรรมสังคมขึ้นให้คำโอ้ลมต่อพิธีขอ
บันทึกบันทึกอะ
เจ้า ขอเยี่ยมทาน คำหูภูมิลา
หลังจากที่
สามานีวันนี้ขวัญเจ้าหูจักไปชนน้ำผาหมูใหญ่ขอให้มาสามานีวันนี้ขวัญเจ้าหูจักไปชมดอกไม้น้ำสู่ตามเมืองขอให้มาสามานีวันนี้ว่ามาเยอะ
มอบ เรียบร้อยแล้วก็มาสูตร บัดนี้เนาะสูตรพระควร
ขวัญเอ้ยมาถล่มเสื้อผ้า แผ่ญาติพี่น้องของทาขวัญเจ้าผู้ที่มาว่ามาเยอะ ปณิทานังละปังสุขีภาคยังสุขังพลังวิริยายุจาวันโนจาภุคังวุฒิจาญจาวัจจานุจาสิวาจิติภาวันตุเต
ใช้นายสร้างผู้ใดนายสร้างเนาะผู้ใด
เออเอาได้สร้างเด้อมาเด้อเออผู้คอจะแข็งหน่อยเนาะ
เฮ้ยนายสร้างวันมาได้นายสร้างฮะ
อ่า นายจ้างพี่น้อง
หาจอกมาเด้อหาจอก
มาเรื่อยมาแวะเรื่อยอยู่ ลืมเด้อส่งลูกส่งหลานเข้าเฮียนหลายๆเด้ เนาะโรงเรียนเฮางามเลยให้ลูกให้หลานเข้าเฮียนให้มันหลายๆให้มันล้นห้องเฮียน คันมาเบิ่งโรงเรียนงามบ่มีนักเรียนเลยบ่มีความหมาย ผู้มาก่อสร้างก็บ่ดีใจ
อ่าเนาะ การไว้ใส่ให้พรครั้งนี้เนาะญาติพี่น้องของเราทางแขกการนำก็กำลังผูกแขนตอนนี้เนาะหลังจากนั้นก็ขอเชิญเนาะ ทุกท่านที่มีเกียรติเนาะจัดโต๊ะจัดตั้งเด้อการจัดตั้งเฮาเด้อ ผูกแขนแล้วก็มาซ่าพระขวัญก็ถือว่าจบพิธี เนาะ เออ เอาถือว่าผูกแล้วก็เชิญทานนั่งอีก
ตอนนี้ก็หลังจากที่ ผูกคอต่อแขนแล้วเพิ่นก็สิรับประทานอาหารเที่ยงเนาะแล้วก็สิมาซาอีกพักก่อนอีกเพิ่นว่าเนาะแล้วก็แล้ว ทางหมอสูตรเพิ่นว่า
เออ เอายังได้ผูกแล้วมาซาพักผ่อนก่อนเด้อ ใกล้จะจบพิธีแล้วเนาะ เออมัดปากผูกแขนผูกกันแล้วมาซาให้อยู่ดีมีแรง ซาแปลว่าเห็นดีซาแปลว่าคักซาแปลว่าม่วน ซาแปลว่ากองเทียงเฮียงหน้ากันนะ
ตอนนี้ก็สิเตรียมโต๊ะเตรียมตั้งเนาะ
มาแล้วนะบ่เนาะมาซาพักผ่อนก่อนเนาะ หาเชิญชื่นกันน้ำห้องอาปากเขาแก่มาเตรียมท้องเดี๋ยวมุ่งมาเดี๋ยวมุ่งมา
จ้าพักก่อนให้เพิ่นก่อน
เออนะอันนี้ผู้ที่ข่าวมาเอาสาเอา หนึ่งสองสามสี่หกตัวพระเจ้าขอลมตัวลูกควายขอตายตัวพระเจ้าขอตัวครัวสร้างตัวแก่พระเจ้าขอจุงห่างตัวควายตัวแก่พระเจ้าขอได้ที่แก่ขอตัวต่อไปเงินทำแก้วคอยนั่นนะมีขาเป็นไก่ทั้งหมูหมาปูปลาแล้วก็น้ำมาเต็มตึงตารางเฮือนหมูเจ้าเด้อมีคนเวียนมาซื้อสินค้าเอามือละกระตากระตาให้ร่ำให้รวยให้ถึงหวยพัฒนางวดละแปดร้อยล้านโยนมีข้านนำเงินผู้เด้อเท่านี้กันเด้อ เอาซาซาซา
เรียบร้อยบัดนี้เนาะ แล้วเรียบร้อยเนาะบัดนี้สิรับประทานอาหารเที่ยงเนาะ เพิ่นก็เปิดเพลงเนาะหลังจากที่ว่าซาแล้วก็ทางบ่าวเตียงเพิ่นก็ไปบอกให้ปิดเพลงก่อนเพิ่นสิถ่ายคลิปยังบ่ทันจบคลิปเนาะเพราะว่าเพิ่นย้านติด โอเคนะเพื่อนพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปของสว่างและก็บ่ข้ามโฆษณานำเด้อเนาะ ก็ขอจงให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนบ่ว่าพี่น้องอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ไกลเนาะ ก็พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายด
ครับอันนี้ก็บ่เป็นอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เออ
ี